โอเค ก็ สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะฮะ ที่ยังเหลืออยู่นะ ก็ วันนี้เราจะมา ลุ้นรับของในอีเวนต์ ฉลองแผนที่แราสาทนักรบนะ โดยจะมาลุ้นของ ล๊อกอิน 28 วันนะ ว่าจะได้อะไรดีๆไหมครับนะ ก็เดี๋ยวนี่ฮะ การตัวละคร <laughs> ที่เชียงรานมาลุ้นกันนะ ว่าจะได้แบบ อะไรมั่งนะ ส่งแสงตีออฟก็ขออนุญาตแบบ ไปเลือกออฟใส่ทีหลังเนาะ ก็สลับที่เครื่องรางที่ชื่อว่าอะไรนะ Jetpack Double Wing แล้วก็ ID นี้ขออนุญาตไม่ทำนะ เพราะว่ามี Jetpack Counter อยู่แล้ว ไม่รู้มันดีกว่ากันยังไงก็ขออนุญาตผ่านก่อนนะ รอมาเลยหลังนะ ส่วน ID ไก่ทำไปก็ปิดไป 4,500 เพชรนะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค ขอรับนี่ก่อนนะ สักครู่ โอเค ขอลุ้นเป็น ยังมีอะไรบ้างวะ โอเค ขอลุ้นเป็นนี่ก่อนเลย การ์ด S บวกสุดฮิตใบแรกครับ โอ้โหเซบุป่องแป้งเยอะเกินไปแล้ว จี้เครื่องรางสุดฮิต S บวกครับ โอ้โห top 10 top 10ได้อะไร top 10ตืดตืดตืดละโหลาเหนื่อยใจเลย หลุมดำหลุมแดงไป อุ้ยไม่ใช่ว่ะ แต่ว่ามัน ก็ถือว่าดีสำหรับคนที่ไม่มีหลุมดำนะ ต่อไป top 8ครับ top 8 top โหไอดอลซันนี่ เครียดเลย กัดขัง ฟองสบู่ธรรมดาว่าแล้ว top 5ครับผม top 5 top แฟริสเตล่า ดีอยู่นะไอทีนี้ยังไม่มีแฟริสเตล่าเลย เฮ้ยแฟริสเตล่าโอเค ถือว่าดีอ่ะ คือยังไม่มีแน่แฟริสเตล่ายัง ไม่มียังไม่มี ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ โอเค ก็ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะ ขอแบบ สุ่มของเหลือนิดนึง มีอยู่31ชิ้น มันก็ ลองดูว่าได้อะไรบ้างนะ31ชิ้นที่เหลืออยู่นี้ES บวก ค้าง โหล โอ้โหดิ เน็ตดีเลย หมดแล้วเหรอ โอ้ยัง เน็ตมันดีเลยทุกคน ก็ดูว่าโอเคหมดแล้ว ก็มันจะมารับนั่งรับของให้หมดเลยนะ มันกดรับทั้งหมดไม่ได้นะครับ แสงอันนี้เก็บไว้แล้วทีหลังนะ ปล่อยดองไปก่อน วันนี้สเตลล่าโอเคเลยนะ เพราะอันนี้ยังไม่มีนะครับ ไป ฮอปสุดฮิต เฮ้ย เฮ้ย โอเคเลย เวลาที่ถูกปก สวย กำลังอยากได้เลย ไปฮะสุดฮิตครับ ดาร์กมโนราโอ้โห มีแบบเยอะมาก เยอะจัดจัด มีอะไรอีกไหม สุดฮิตตลอดกาลนะ เปิดไป สุดฮิต โอลินเหอะชีวิต น่าจะหมดแล้ว โอเคหมดแล้วครับ ก็ เป็นไงบ้างครับ โอ้ได้สมาร์ทสเตลล่ากลับไปได้ที่ถูกปกถือว่าคุ้มมากเลยนะ ก็คลิปนี้ไปก่อนไม่เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ